อายุอานามก็ยี่สิบเก้าปีครับบนสังเวียนเล่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครั้ง ไปบนเวทีเลยครับคุณวีศักดิ์คุณธนกรครับ
ครับเพราะว่าเรา ชกครั้งแรกนั้นไหว้ครูกันไปแล้ว ชิงนี่ก็ชิงเลยนะครับ นี่คือ หนึ่งในสองนักชกที่จะเป็นแชมป์ คนที่สองในสนามนี้นะครับ สนามแรกเราได้อังเดรคูลบินไปแล้วนะครับแข่งในรอบชิงในสนามสุดท้ายเดือนธันวาคมนักชกเบลารุสนะครับ
ครับ โดนครับ ความเป็นมวยเชิงมวยของฟาบิโอปิงกา หรือว่ากันว่าคือสุดยอดมวยต่างประเทศของยุคนี้ครับ วันนี้ต้องลุ้นครับว่านักชกดาวรุ่งดวงใหม่อย่างวิกเตอร์นักบ้า นักเบ้ครับนักมวยจากออสเตรเลียแต่ว่ามาจากแอฟริกาครับอายุสิบเก้าห่างกันสิบปีครับ
เริ่มเตะกระสอบครั้งแรกฟาบิโอนั้นเตะเมื่ออายุสิบห้าปีนะครับสิบสี่ปีเต็มๆครับกับวิชาชีพมวยไทย แล้วก็เป็นนักชกรูปหล่อด้วยครับคุณวิศักดิ์หน้าตานี่หล่อเหลาเอาการครับ
ครับ คือนักชกจากยุโรปถ้ามาจากฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์รวมทั้งฝรั่งเศสนั้นรับประกันคุณภาพเลยนะครับฝรั่งเศสในยุคแรกนั้นมวยไทยนั้นได้รับการถ่ายทอดจาก คุณผุดผาดน้อยวรวุฒินะครับยุคเมื่อ สามสิบปีเห็นจะได้นะครับนี่เป็นยุคบุกเบิก
ครับ ก็นักชกฝรั่งเศสที่คนไทยรู้จักนะครับแล้วก็มาบุกเบิกในเมืองไทยรับการมั่นครับ เป็นนักชกรุ่นใหญ่ หลังจากรอบการ
การผู้ชี้ขาดบนเวทีธวัชชัยทองฤทธิ์นะครับ
ดูนะครับว่า ฝีมือของฟาบิโอนั้นเด็ดขาดขนาดไหนเพราะว่าผ่านนักมวยชายอย่างดีเซลเล็กได้นะครับ มีแผลแตกแต่ว่าไม่ใหญ่นะครับ นี่เป็นชกเป็นการชกครั้งที่สองในวันเดียวนะครับห่างกันที่ไม่ถึงสองชั่วโมงครับ
ก็ถือว่าเป็นรูปแบบดูครับโอ้เตะซ้ายของนักเบนั้นไม่ธรรมดาครับ เตะด้วยแข้ง โอ้นักชกคนนี้ถ้าว่ามีประสบการณ์อีกนิดครับน่ากลัวครับ
ดูได้ลูกทรหดอดทนจาก การเป็นชาวแอฟริกันนะครับนักชกไลบีเรียเชื้อสายไลบีเรียเป็นชาวออสซี่จากออสเตรเลียนะครับ
ร่างกายนี่ต้องแข็งแกร่งจริงๆครับแม็กซ์มวยไทย จะใช้จำนวนยกทั้งหมดนี่หกยกครับคุณธนากร
ครับ
ถ้าได้เปรียบในช่วงต้นมีนับมีน็อกก่อนนี่อาจจะได้พักนานครับแต่ว่าทั้งคู่นั้นสู้กันมาด้วย การต่อสู้ที่คู่ขี้สูสีครับสู้กันมาสามยกเต็มๆครับ
ชกกันหกยกแต่ว่าเป็นหกยกที่ไม่เหมือนทั่วไปครับเพราะว่านักมวยนั้นจะต้องเริ่มชกตั้งแต่ยกที่หนึ่ง หนึ่งสองสามเต็มที่สี่ห้าหกก็เต็มที่เช่นเดียวกัน
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์นะครับคุณอุทัยทัพอาสาคุณโอรสชุติมันครับ
ชมกันต่อนะครับยกที่สองนี่คือความเข้มข้นที่ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดจากพัทยานะครับ นักมวยผิวเข้มออสเตรเลียนะครับนักเบ กับฟาบิโอนะครับจากฝรั่งเศส
เป็นการเจอกันระหว่างนักมวยจากทวีปยุโรปครับฝรั่งเศส ฟาบิโอ ปินกาแล้วก็นักมวยจาก ออสเตรเลีย ก็เป็นอีกทวีปหนึ่งครับ ตอนนี้อ้าวก็แข้งซ้ายครับดูครับนักเวทเตะซ้ายอีกครั้ง ตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับปิงก้า
แม่บวกขวาดอกนี้เป๋เหมือนกันครับทางด้านของวิสเตอร์ครับ ซ้ายกับขวานะครับมวยคู่นี้คุณวิศักดิ์ครับ
ครับแล้วก็เป็นการชกในวันเดียวที่เจอคู่ต่อสู้ที่ ถนัดคนละข้างนะครับ รอบแรกที่ผ่านนักมวยไทยผ่านดีเซลเล็กนั้นเจอขวาด้วยกันแต่ว่า ปินก้าตอนนี้เจอมวยซ้ายขณะที่นักเบกเจอซ้ายมาครับตอนนี้เจอขวาเอาละครับล้มไปด้วยกัน
ความแข็งแรงของนักเบ้ครับดูครับ ปิงก้าไม่ง่ายครับ แม้ว่าชื่อชั้นประสบการณ์ครับกว่าร้อยไฟของเขาครับแต่ว่าเจอกับครึ่งร้อยของนักเบ้
โอ้โหมีเทคนิคเทคนิคที่ใช้ได้ครับวิกเตอร์ โดยเฉพาะแข้งซ้ายวางแล้วก็รวบนะครับ บรรยากาศสดๆครับจากพัทยาครับ World Boxing
โอ้นักเบ้ดู ชกดีกว่าในรอบแรกที่เจอกับคู่ต่อสู้อย่างรัสซันนะครับ ดูชกดีขึ้นนะครับคุณธนกรครับ
ชกดีขึ้นแล้วดูครับมีเหลี่ยม โอ้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นแบบมวยไทยครับดูว่านักเบ้นั้นจะ ดูดีกว่าแต่ว่านี่เป็นแม็กซ์มวยไทยครับไม่แน่ครับ ทุกอย่างต้องจบเกมอยู่ที่กรรมการ
ครับ กระดูกมวยนั้นอยู่ที่ฝรั่งเศสแน่นอนครับอยู่ที่ฟาบิโอครับ โอ้แต่ว่าความแข็งแรงนักเบ้ไม่ธรรมดานะครับคุณเชิดชายครับ
เราจะหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับแค่สามยก ใครจะได้ตั๋วเป็นใบที่สองครับ เป็นตัวแทนสนามที่สอง ใบแรกนั้นอังเดคูริบินครับเตะนักมวยไทยหลับยกสองครับ
ดูครับตอนนี้ปิงก้าพยายามจะเดินครับแต่ว่าดูครับ เตะไม่โดนแล้วเจอครับอ้าวตอนนี้ไม่ลง
โอ้รัดแน่นเหลือเกินนะครับ โอ้ ท้ายแล้วนะครับคู่ชิงนะครับคู่ชิง Max Four Man Tournament ครับ เราจะได้ทราบครับไม่เกินสี่นาทีครับเราจะได้ทราบว่าใครจะเป็นแชมป์สนามนี้ครับคุณเชื้อชัยครับ
ก็ติดตามนะครับเรื่องของ Max World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพปี สองพันสิบสาม ครับนี่เป็นสนามที่สองครับ สนามที่สามนั้นจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับกับความมันในรูปแบบ Four Man Tournament แล้วก็มีมวยอิน
โอ้นี่คือความแข็งแรงของนักเบ้อีกแล้วครับ วันนี้ปิงก้าเจอคู่ชกที่มาแบบไม่คาดหมายครับ เอาครับ ไม่เดินครับ นักเบ้ในขณะที่ปิงก้าเดินลุยตลอด
โอ้ถ้าเทียบฟอร์มกับการชกในครั้งแรกนี่
นี่
ดูแล้วปินก้าต้องเหนือกว่านะครับแต่ว่าชกๆไปนี่โอ้โหนักเบ้ทำได้ดีครับคุณธนกรครับ
ไม่แน่แล้วครับตอนนี้อยู่ที่ว่าเกมจบแล้วครับ <laughs> เดินนานเดินมากทำท่าจะไม่สบอารมณ์ครับปิงก้า
ครับเป็นการเรียกครับเรียกนักเบ้ให้มาสู้กันครับ
พยายามจะ น้องให้ออกมากลางเวทีนะครับ ที่บริเวณใบหูแล้วก็บนศีรษะนั้นมีเลือดไหลออกมาครับฟาบิโอปินกาสองแผลแล้วนะครับ
และนี่คือแม็กซ์มวยไทยครับมวยที่เดินกับมวยที่ถอยครับ ดูครับว่าใครจะเข้าป้าย เพราะว่าแม็กซ์มวยไทยนั้นจะเน้นการออกอาวุธ ใครออกอาวุธได้มากกว่าเข้าเป้ากว่า มาครับปิงก้าเดินไปเรื่อยครับ อ่าจับ
ว่า
รวบ หาเหลี่ยมครับ ดูครับ โอ้คนหนึ่งเอาครับตอนนี้ พอใจในผลงานครับ
ครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งติดอยู่ที่มุมสามเหลี่ยมนี่กระโดดคว้าเลยนะครับ โอ้แล้วพยายามเก็บอาวุธอาครับ ความแข็งแรงของปินก้าครับคุณเชื้อชาย
โอ้
พยายามจะเล่นศอกกับฮิรันม้วนแผ่นดินครับฟาบิโอเบนกาแล้วก็ดันล้มลงปลายปลายยกแล้วครับคุณธนกร
มาดูครับปิงก้ายังเดินครับ อ้าวครับแข้งซ้ายกับขวาแลกกันโจอ้าวรวบในครับใครจะตีใคร ดันตีก็ยังไม่ชัดเจนครับ ช่วงใกล้หมดยกครับ โอ้ถึงลุ้นเลยครับ คนที่สองจะเป็นใครไปเจอกับอังเดรคูเลบินจากเบลารุส แล้วเกมจบแล้วครับ
โอ้โห ครับ ว่าดู
ครับผู้ชนะ เป็นตัวแทน Max Four Man Tournament ของเราในค่ำคืนนี้ได้แก่ มุม มุมแดงครับ Red Corner Hot Chili Victor Nagbe ตอนนี้ครับผมขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญคุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการครับผู้บริหาร Max มวยไทย ขึ้นมามอบเข็มขัดแชมป์ Max Four Man Tournament ครับ
I kinda like.